คนบึงกาฬท้าอาจารย์เจษหนึ่งล้านบาท ให้พิสูจน์บั้งไฟพญานาคว่าเกิดจากฝีมือมนุษย์ หรือเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ เล่าปุ๊บรู้ปั๊บเดี๋ยววันนี้ปุ๊บปั๊บจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ เรื่องราวดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเมื่อรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ออกมาพูดว่าปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่เกิดในแม่น้ำโขงของภาคอีสานนะครับที่มีบั้งไฟขึ้นมาในพื้นที่จังหวัดหนองคายบึงกาฬเนี่ยเกิดจากฝีมือมนุษย์ โดยการใช้ปืนส่องวิถีนะครับยิงขึ้นฟ้ามาจากฝั่งลาว ส่วนคนฝั่งไทยก็จะเห็นเป็นลูกไฟพุ่งขึ้นฟ้ามา แต่ที่ไม่ได้ยินเสียงกระสุนเพราะว่าแสงเนี่ยมาก่อนเสียงดังนั้นแล้ว ในช่วงที่บั้งไฟขึ้นแล้วคนเฮกันเนี่ยก็จะไม่ได้ยินเสียงปืนตามมาครับซึ่งล่าสุดครับคุณบุญมาพันดวง เจ้าของบุญมาทีวีครับเป็นชาวบึงกาฬได้ออกมาท้าอาจารย์เจตครับบอกว่าท้าพิสูจน์เลยว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือว่าฝีมือมนุษย์ โดยจะออกค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่ ให้อาจารย์เจษฎาลงพื้นที่มาพิสูจน์กันร่วมกันกับสื่อมวลชนครับให้รู้ดำรู้แดงไปเลยครับว่าเกิดจากอะไร และในช่วงที่บั้งไฟขึ้นเนี่ยจะให้ประชาชนแถวนั้นนะครับที่มาลุ้นบั้งไฟด้วยกันเนี่ยไม่ส่งเสียงร้องเพื่อให้รู้ครับว่าเป็นเสียงปืนอย่างที่อาจารย์เจตบอกหรือเปล่า นอกจากนี้ยังขอความร่วมมือสื่อมวลชนครับช่วยเก็บภาพทุกจุดทุกมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงภาพตั้งกล้องมาจากทางฝั่งลาว ให้เห็นไปเลยครับว่าเกิดจากอะไร และหากเกิดจากฝีมือมนุษย์จริงเหมือนที่อาจารย์เจตบอกพร้อมจ่ายเลยครับหนึ่งล้านบาท แต่ว่าหากเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติอาจารย์เจตต้องจ่ายหนึ่งล้านบาทมาเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้นะครับยังมีเฮียตีนะครับพ่อค้าหมูตลาดสดเทศบาลเมืองบึงกาฬครับบอกว่าร่วมลงขันท้าอาจารย์เจตด้วยกันเลย หนึ่งแสนบาทให้มาพิสูจน์ ดังนั้นแล้วปีหน้าเชิญอาจารย์เจตมาพิสูจน์บั้งไฟพญานาคด้วยกันครับซึ่งเราต้องมาติดตามดูนะครับว่าอาจารย์เจษฎาจะรับคำท้ามาพิสูจน์บั้งไฟพญานาคปีหน้าด้วยกันหรือเปล่าครับ